ออกไปข้างนอกมันจะได้ยินคำหนึ่งเลยค่ะ จากเพื่อนก็คือว่าไปทำอะไรมาหน้าดีขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวนะคะ ที่มา Bsl Clinic นะคะ ก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสิวค่ะ ที่แก้มค่ะ หน้าผาก จมูก แล้วก็ใต้คางเนี่ยค่ะ คือเหมียวเป็นสิวมาตั้งแต่มัธยมเลยค่ะ แล้วก็ได้เข้าคลินิกมาแบบเยอะมากหลายที่ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์เวชสำอางเยอะแบบมั่วซั่วมากค่ะ แต่ก็ยังไม่หายสักที เราก็ต้องใช้ใบหน้าเพื่อที่จะไปพบปะผู้คนใช่ไหมคะ แต่พอเราเป็นสิวอะเราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราเหมือนมีตำหนิอยู่บนใบหน้าอยู่ตลอดเวลา แล้วมันทำให้ขาดความมั่นใจมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่ตัดสินใจมา Bsl ใช่ไหมคะ แล้วก็เจอคุณหมอ โอ้ ประทับใจมาก แบบว่าคุณหมอได้เล่าสาเหตุจริงๆว่าเออสิวเรามันเกิดจากอะไร แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเหตุผลมันมีมากกว่านั้นนะคะ ที่ทำให้เราเกิดสิวขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็คุณหมอก็ได้มีการวางแผนตั้งแต่แรกเจอจนถึงแบบขั้นต่อๆไปในการรักษาค่ะ ซึ่งซึ่งมันพอฟังแล้วมันสมเหตุสมผลมากที่จะลงทุนกับการรักษาที่นี่ค่ะ ค่ะหลังจากได้รับการรักษาจากที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นมากสิวที่เกิดอยู่เป็นประจำอะค่ะ หรือว่าที่จุดเดิมๆก็เริ่มหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะทำให้เรารู้สึกว่าการออกจากบ้านโดยไม่ต้องแต่งหน้าแล้วมีความมั่นใจมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างประหยัดเวลาในการแต่งหน้าหรือว่าออกไปข้างนอกด้วยค่ะโอเคตอนแรกก็คิดว่าเออที่นี่อาจจะเหมือนที่อื่นๆหรือเปล่าว่ามันจะหายจริงๆหรือเปล่าอะค่ะก็มีการตั้งคำถามในตัวเองแต่ว่าแต่เราก็ตัดสินใจลงทุนกับที่นี่ไปแล้ว แล้วก็สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้จากที่นี่คือมันเกินความคาดหวังมากๆเลยค่ะ เมื่อได้เห็นภาพตัวเองก่อนหน้านี้ที่จะมารักษาที่นี่ ก็คืออยากจะบอกกับตัวเองในตอนนั้นว่าดีใจด้วยนะแกเลือกถูกแล้วที่มาที่นี่ค่ะ สิวจบที่ Bsl ค่ะ